โอ้ คันนี้มาจัดบังฝุ่นใหม่หรือเปล่าเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับ สองเจ็ดตัวนี้ อยู่ที่อูเสียนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ทำอะไรกันนี่
คือใส่บอฝุ่น
เพิ่มฝุ่นเพิ่มฝุ่น วัยรุ่นสองเมตรเจ็ด หรือสองเมตรแปด
สองเมตรแปด
อ๋อโคกสูงมากเลยคันนี้ดูดิ โอ้นี่ใบท่อมป่ะ
นี่ใบทอมครับ ตอนแรกมาชั่วโมงมันแม่ง มันไม่มีใบ อันนู้นได้เลย
ถึงไหนแล้วรถเรา พื้นยังไม่ทำนะ ทำใหม่ป่ะนี่ ช่างยังไม่ว่างครับ ยังเหมือนเดิมนะครับยังไม่ทำ ช่างเลือดยังไม่ทำ โอ้ แต่เกาะโบแล้วนะ เกาะโบเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ ว่าจะเอาไปขับสักหน่อย ยังขับไม่ได้ครับยังทำไม่เสร็จ ยังเหลือ กรองอากาศนะครับ ตัวนี้ นะครับ โฮเซตนะครับ เอช เอ็กซ์ ศูนย์สี่ ใช่ไหม ตัวนี้เป็นน้ำมันเครื่องใช่ไหม เอ๊ะ หรือน้ำอันนี้น้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้ ต่อน้ำมันเครื่องมาจากข้างล่างเลยเหรอ นู่น เห็นไหม เอ๊ยยังไงอ๋อตัวไหลกลับ อันนี้น้ำมันเครื่องนะครับตัวนี้ อันนี้จะเป็นไหลกลับนะครับ ท่อไหลกลับ เวทเกต เดินท่อยัง เดินท่อเรียบร้อยแล้วนะ นี่ครับ เอา อันนี้เขาเปลี่ยนกรองให้เลยเหรอ ฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยใช่ไหมนี่ นี่ครับ ปลายท่อยังเป็นของเดิมนะครับ
อ่าน้ำมันเครื่อง
อันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยใช่ไหม
ครับเพราะมันต้องถอดท้องอ่างมาเจาะใส่น้ำมันจริงไง
อ๋อ ถึงว่าเด เจาะท้องอ่าง
ครับ
ดีเลยถ่ายน้ำมันเครื่องในตัว แล้วกรองอากาศล่ะ
ก็นั่งส่งมาครับกับทาง ทางนนตามมาทีหลังว่าตรงส่งแล้ว
อันนี้มันอะไรนะ เอช เอ็กซ์ ศูนย์สี่
สี่ศูนย์ครับ
ฮะสี่ศูนย์
ครับ
เออมันไม่มีหรอกศูนย์สี่ใช่ไหม เอช เอ็กซ์ สี่ศูนย์ แล้วห้าศูนย์ไม่ได้เหรอ
ครับ
ใส่ห้าศูนย์ไม่ได้เหรอ
ได้ช่างบอกว่าถ้าตัวแรงเอาตัวนี้
นะ
ครับ
อืม อันนี้ยังไม่เสร็จเนาะ
ครับเราจะเดินท่อมันลาย
อันนี้นี่เดิน เดินกรองอากาศไปนู่นใช่ไหม
ไม่ไม่มานี่อันนี้แค่อันนี้เฉยๆเดี๋ยวมันดูดฝุ่น
ฮะ อ๋อมานี่ใช่ไหม
ครับ
มาตรงนี้
มันลงมาแบบนี้แหละแล้วมันเข้าแบบนี้
อ๋อลงมาตรงนี้
ครับ
เข้ากรองอากาศตรงนี้
ครับ เดินน็อตนี่น็อตเขาให้มาปิดมันต้องแปลงใส่น้ำมันมันยังรั่วอยู่มันต้องเป็นเป็นต้องไปหาซื้อเมื่อวานร้านมัน เปิดแค่บางร้านมันไม่มี
อืม อันนี้กรวยแล้วใช่ไหมตีแล้วใช่ไหม
ดีแล้วครับ
มันจะเป็นข้ามนะครับไม่มี อินเตอร์ ขับก็ยังไม่ได้ใช่ไหมนี่
ครับน้ำมันจะรั่วออกไป
ลองลองหน่อย
เอา เอาที่รองน้ำมันมาหน่อยดิ
ฮะ อ๋อมัน มันรั่วตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่านะติดเทอร์โบเนี่ย ไม่รู้ว่าเครื่องจะทนหรือว่าเครื่องจะพัง <laughs> จุ้ย เอช เอ็กซ์ สี่สิบ นะครับไม่ใช่ศูนย์สี่ พูดผิดนะครับ ไม่ค่อยรู้เรื่องเทอร์โบหรอก ไม่รู้ว่าติดไปแล้วเครื่องจะพังหรือเครื่องจะทนก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำไมน้ำมันเยิ้มอย่างเงี้ยน้ำมันเครื่องหรือเปล่า
น้ำมันมันรั่วครับ
แล้วนี่น้ำมันอะไร
ครับ
นี่น้ำมันอะไร
มันเทน้ำมันหกเลย้
โอ
ก็เลยลง
เอหก พูดถ้าได้นี่มีเนียมแจ่มเลยเนาะ
ครับ
เท่าไหร่นะ
แปดพันเก้ามั้งถ้าถ้าของไม่กล้ามันเก้าพันหก
ฮะ นี่นะ อืม ลองดู นึกว่าเสร็จแล้วจะเอาไปขับดู ต้องทำปั๊มใหม่หรือเปล่า
จะ
หอนดีอยู่ ไหนลองกระแทกดู โอ้ถ้าขับจะหอนขนาดไหนเนาะเนี่ย เสียงวีดดีมากเลย มันยังไม่ต่อกรองไงเดี๋ยวต้องต่อกรองดูก่อน เสียงวีดมันจะแรงเลยนะ มันยังไม่ต่อกรองหรือเปล่า
ยังไม่ได้ตรวจสอบ
แม่คันเร่งมาไวมากเลย อืม โอ้น้ำมันน้ำมันเครื่องหยดเต็มเลย
ได้ เอาเขาให้มาผิดเลยตรงนั้น
โอเคโอเค ดูเรื่อง
มันเร่งมากว่าเป็นต้น
ฮะ
มันเร่งดีกว่าเป็นต้น
ได้อยู่ ท่อนี่ออก เกือบทุกใบนะ ได้ล้างท่อไหมเนี่ย ท่อนี้เป็นของอดุลนะ ไม่ท่อเนี่ย ของอดุล
ก็ใส่เข้ากันให้
โอ้คันนี้ทำอะไร โอ้
แล้ว
เป็นไร
มันมาเกียร์ไล่เลย
ยังขับไม่ได้นะครับ อ่ะรอติดตามตอนต่อไปครับ น่าจะเริ่มทำแล้วแหละนี่ อันนี้ก็เปลี่ยนนะครับถังน้ำมันก็เปลี่ยนนะครับอันนี้ก็ผมจะจะขายออกแล้วครับ โอ้ถ้าได้ หม้อน้ำมีเนียมนี่แจ่มเลยนะ ปั๊มผมว่าไม่ต้องทำหรอกมั้งเพราะว่าช่างโมดก็ทำมาแล้ว เดี๋ยวลองวิ่งดูก่อน นะครับต้องลองวิ่งดูก่อน ถ้าได้ห้องเครื่องแบบสวยๆแจ่มเลยเนาะ จัดพวกนี้ใหม่เนี่ย พอดี โอเคครับ เจอกันใหม่ครับ ติดตามกันต่อไปนะครับ อยากทำสีก็สีใหม่เหลือเกิน มันต้องขัดออกหมดเลยอ่ะ แหนบไม่สามัคคีเลยครับ อันนี้ผมก็จะลองขึ้นนะ ลองขึ้นนะครับ ระบบ อ่า ยางในครับ <laughs> อ่ะ เอ๊ะถ้าตรงนี้เป็นสี่นิ้วมันจะจุยกนูมินุกเดาโว้โหโห เต็มเต็มครับสี่นิ้วจะได้ไหม แต่ตรงนี้มันออกสามเนาะ อันนี้ยิงออกไปสามแล้วเนี่ย ท่อเก่ารื้อทิ้งหมดแล้วนะครับ รื้อทิ้งหมดแล้วท่อเก่านะครับ เอา ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ